ความทันสมัยของโคตะ ทาคาอิ กองหลังสัตว์ประหลาดแห่งเจลีก ความสามารถของนักฟุตบอลญี่ปุ่นได้รับการตอบรับจากลีกระดับท็อปของโลกอีกครั้ง หลังโคตะ ทาคาอิ กองหลังวัย 20 ปี เจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตร หนัก 90 กิโลกรัม ของสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ถูกสโมสรทอตแนมฮอตสเปอร์ ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษ ทุ่มเงินมากกว่า 5 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 220 ล้านบาท ดึงตัวไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะอะไรสโมสรไก่เดือยทองจึงตัดสินใจคว้าตัวนักเตะดาวรุ่ง ที่เริ่มต้นจากการเป็นศูนย์หน้า หากแต่หลังจากได้เข้าสู่ระบบอะคาเดมี่ของสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ จู่ๆเขาก็ถูกจับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวไม่ได้รู้สึกชื่นชอบมาตั้งแต่แรก แต่แล้วตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่เองกลับทำให้เด็กหนุ่มจากจังหวัดคานางาวะผู้นี้กลายเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์รุ่นต่อไป ที่จะเข้ามารันวงการฟุตบอลญี่ปุ่น เพื่อมุ่งหน้าไปสู่การเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกให้จงได้ โคตะ ทาคาอิมีความพิเศษมากเพียงพอสำหรับลงเล่นในลีกที่แข็งแกร่งอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณา